ธุรกิจที่ขายอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ นอกเหนือจากคุณภาพของอาหาร รสชาติ การบริการที่หน้าร้าน ความสะอาดสะอ้านแล้วนะคะ มันยังมีอื่นๆที่เป็นปัจจัยที่จะช่วยส่งเสริมให้ลูกค้าเนี่ยเลือกที่จะอยู่กับร้านคุณค่ะ วันนี้มีเทคนิคมาบอกนิดนึงค่ะ ธุรกิจที่ขายอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ และแน่นอนนะคะว่าได้รับความนิยมสูงก็ทำให้มีคู่แข่งมากมาย ธุรกิจประเภทนี้จำเป็นมากๆที่จะต้องหาลูกค้าใหม่และรักษาฐานลูกค้าให้กลับมาซื้อซ้ำแน่นอนเลยค่ะว่านอกเหนือจากคุณภาพของอาหาร รสชาติ การบริการที่หน้าร้าน ความสะอาดสะอ้านแล้วนะคะ มันยังมีอื่นๆที่เป็นปัจจัยที่จะช่วยส่งเสริมให้ลูกค้าเนี่ยเลือกที่จะอยู่กับร้านคุณค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันนะคะที่หลายๆคนเนี่ยเริ่มผันตัวเองนะคะมาใช้บริการ Delivery กันแล้วนะคะ ถ้าธุรกิจของคุณขายอาหารขายเครื่องดื่มแต่ยังไม่ได้ทำ Delivery อาจจะทำให้คุณกำลังพลาดโอกาสบางอย่างได้ค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเมื่อมีเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวข้อง มีการสั่งอาหารออนไลน์ได้ LINE เองเนี่ยก็จะเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งที่จะช่วยทำให้ธุรกิจที่ขายอาหารและเครื่องดื่มสามารถเติบโตได้ด้วยเช่นกันค่ะ สำหรับฟีเจอร์ที่เราจะมาแนะนำให้กับคุณในวันนี้ได้แก่ฟีเจอร์ที่หนึ่ง Rich Menu ค่ะ Rich Menu เนี่ยมันเปรียบเสมือนปุ่มอำนวยความสะดวกที่จะฝังอยู่ในห้องแชททันทีที่ลูกค้าเข้ามาในบัญชี LINE Official Account ของเรานะคะและเริ่มต้นการแชทกับเรา เขาจะเห็นปุ่มเหล่านี้นะคะฝังไว้เลยนะคะแทนที่แป้นพิมพ์ ซึ่งเราเองเนี่ยสามารถเลือกเจาะช่องได้ ในแต่ละช่องนี้เราสามารถใส่ action ต่างๆได้เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า ไอเดียที่ลี่อยากจะมอบให้ในวันนี้สำหรับธุรกิจที่เป็นอาหารและเครื่องดื่มนะคะปุ่มที่คุณจำเป็นจะต้องมีแน่ๆแน่นอนเลย ปุ่มที่หนึ่งเมนูค่ะ ลูกค้าคุณอยากรู้แน่นอนว่าคุณมีเมนูอะไรในร้านบ้าง คุณสามารถเอาเมนูนะคะ ฝังเข้าไปไว้ในนั้นได้เพื่อให้ลูกค้ากดแล้วเข้าไปดูรายการเมนูของคุณ อาจจะเป็นเมนูที่อยู่บนเว็บไซต์ก็ได้ นอกเหนือจากนั้นแล้วอาจจะต้องมีปุ่มให้ลูกค้าแจ้งเพื่อจองโต๊ะนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ลูกค้าน่าจะต้องถามเข้ามาบ่อยๆ หรือถ้าร้านไหนสะดวกให้ลูกค้าโทรติดต่อนะคะ คุณก็สามารถใส่ปุ่มให้ลูกค้าโทรออกได้หลายคนอาจสงสัยว่า เอ๊ะ ใส่ปุ่มให้โทรออกทำยังไง เพราะว่าถ้าคุณเคยลองทำ คุณจะเห็นว่ามันไม่มี action ให้กดโทร วันนี้มีเทคนิคมาบอกนิดนึงค่ะ เทคนิคที่ว่านี้นะคะคือการฝังปุ่มโทรออกเข้าไปใน Rich Menu วิธีการทำนะคะง่ายมากๆเลย เพียงแค่คุณเลือก Action ใน Rich Menu เป็น Link แล้วหลังจากนั้นนะคะในช่องลิงก์ให้คุณเขียนว่า tel ใส่เครื่องหมายโคลอนแล้วตามด้วยเบอร์โทร หลังจากนั้นปุ่มนี้นะคะจะกลายเป็นปุ่มที่กดสำหรับโทรออกเพื่อให้ลูกค้าโทรไปหาคุณที่ร้านได้ทันทีเลยนั่นเองค่ะ อีกปุ่มหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะคะคือการปักหมุดค่ะ เป็นปุ่มที่กดแล้วสามารถเปิดเป็นแผนที่ให้ลูกค้ารู้ว่า location ของร้านคุณอยู่ที่ไหน เผื่อเขาอยากจะขับรถไปนะคะจะได้เข้ามาดูข้อมูลในนี้ได้นั่นเองค่ะ ฟีเจอร์ถัดมาที่อยากจะแนะนำคือการ broadcast ค่ะ แน่นอนนะคะว่าการ broadcast เนี่ยคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณอยากจะส่งอะไร ส่งให้ใคร และส่งเมื่อไหร่ สิ่งที่สำคัญสำหรับธุรกิจร้านอาหารหรือว่าเครื่องดื่มนะคะ คือการส่งอะไรนั่นเองค่ะ ส่งอะไรที่ว่านี้มันก็เปรียบเสมือนการทำคอนเทนต์ที่คุณจะสื่อสารไปให้กับลูกค้า ซึ่งแน่นอนนะคะว่าคอนเทนต์นะใน LINE Official Account เนี่ยมีรูปแบบของคอนเทนต์ให้คุณส่งได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Rich Message นะคะ Rich Message เนี่ยคือรูปภาพขนาดใหญ่เต็มจอที่เวลาเราส่งไปแล้วนะคะ ปกติถ้าส่งรูปภาพคือกดแล้วมันจะขยายขึ้นมา แต่เจ้า Rich Message นี้มันจะมีความพิเศษตรงที่คุณสามารถฝังปุ่มเข้าไปได้ค่ะ เช่นกดแล้วส่งเข้าไปในเว็บไซต์ของคุณ หรือว่ากดแล้วเข้าไปในแพลตฟอร์มที่สามารถสั่งอาหารได้ทำให้ลูกค้าเนี่ยเห็นรูปภาพนั้นเห็นเมนูนั้นๆ แล้วกดไปสั่งซื้อได้เลยทันทีนั่นเอง เป็นการกระตุ้นยอดขายให้คุณไปในตัว อีกหนึ่งสิ่งนะคะที่คุณสามารถนำมาใช้เป็นคอนเทนต์ในการส่ง broadcast ให้กับลูกค้าของคุณได้ นั่นก็คือคูปองค่ะสำหรับธุรกิจร้านอาหารลี่แนะนำว่าคุณควรสร้างคูปองเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่านะคะคุณอาจจะเอาคูปองนี้ไปใช้เป็นการส่งเสริมการขายบางอย่างได้ เช่นทำการแจกฟรีนะคะเราอาจจะแจกฟรีบางสิ่งบางอย่างก็ได้ อย่างเช่นสมมติร้านคุณขายก๋วยเตี๋ยวคุณก็อาจจะแจกแคบหมูให้ลูกค้าก็ได้นะคะเป็นของเล็กๆน้อยๆหรือถ้าไม่แจกฟรีคุณก็อาจจะส่งเป็นคูปองที่มอบเป็นส่วนลด เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถนำคูปองนี้มาใช้งานที่หน้าร้าน เสร็จแล้วหลังจากนั้นให้พนักงานกดตัดสิทธิ์ที่คูปองนั้นนะคะ เท่ากับว่าลูกค้าได้มาใช้คูปองไปเรียบร้อยแล้ว แอบบอกไว้นิดนึงนะคะว่าคูปองที่คุณสร้างเนี่ยสามารถสร้างได้สองแบบ เป็นคูปองที่สามารถใช้ซ้ำกี่ครั้งก็ได้นะคะ กับคูปองที่ใช้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น ลองนำไปพิจารณาดูนะคะว่าคูปองประเภทไหนเนี่ยเหมาะกับโปรโมชั่นที่คุณกำลังทำอยู่ ขอแนะนำนะคะว่าถ้าคุณอยากจะได้ยอดขายเยอะๆเนี่ยแนะนำให้ใช้เป็นคูปองแบบใช้ซ้ำได้ไม่จำกัด ลูกค้าจะได้กลับไปใช้ซ้ำที่ร้านของคุณได้นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ไม่ควรพลาดเลยสำหรับร้านที่ขายอาหารและเครื่องดื่ม นั่นก็คือ Reward Card หรือบัตรสะสมแต้มนั่นเองค่ะ Reward Card หรือว่าบัตรสะสมแต้มหลายคนอาจสงสัยว่ามันต่างอะไรกันกับบัตรสะสมแต้มที่เป็นกระดาษแบบสมัยก่อนที่ร้านทั่วๆไปเขาใช้กัน ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ในเชิงการทำงานเนี่ยมันไม่ได้ต่างกันหรอกนะคะ มันก็คือการสะสมแต้มเหมือนกันนั่นแหละ แต่สิ่งที่ต่างกันนะคะ คือข้อดี และความสะดวกสบายนะคะที่คุณจะได้รับจากการใช้ Reward Card หรือบัตรสะสมแต้มผ่านทาง LINE Official Account นั่นเองค่ะ ลองนึกภาพนะคะจำลองสถานการณ์ว่าคุณเนี่ยเป็นลูกค้านะคะของร้านชานมไข่มุกร้านหนึ่งนะคะเวลาที่คุณไปซื้อชานมไข่มุกนะคะคุณก็จะได้รับชานมไข่มุกมาพร้อมกับกระดาษแผ่นหนึ่งที่มีสแตมป์อยู่ในนั้นว่าคุณซื้อแล้วหนึ่งแก้ว โดยส่วนใหญ่แล้วโปรโมชั่นมักจะเป็น สิบ แถมหนึ่งนะคะสะสมครบ สิบ สแตมป์นะคะรับไปเลย หนึ่ง แก้วฟรีแบบนี้เป็นต้นนะคะแต่วันดีคืนดีคุณอยากจะกลับไปซื้ออีกครั้งหนึ่งคุณอาจจะลืมเอากระดาษแผ่นนั้นไป จากที่ตอนแรกตั้งใจจะให้สแตมป์สิบ ดวงใน หนึ่ง ใบ มันจะกลายเป็น สิบ ใบทันที เพราะทุกครั้งที่คุณไปคุณก็จะลืม กลับกันพอเราเปลี่ยนมาใช้เป็น Reward Card หรือว่าบัตรสะสมแต้มที่อยู่ใน LINE Official Account แน่นอนคุณไม่ลืมสมาร์ทโฟนของคุณแน่ๆ ไม่ว่าจะออกไปที่ไหนนะคะคุณจะมีสมาร์ทโฟนติดตัวอยู่ตลอดเวลาเหมือนเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม อยู่แล้ว นี่คือการมาแก้ pain point ที่เกิดขึ้นสำหรับการสะสมแต้มในรูปแบบเดิมๆ เพราะฉะนั้นนะคะแนะนำเลยสำหรับธุรกิจที่เป็นร้านอาหารนะคะหรือว่าขายเครื่องดื่ม ถ้าใครยังใช้กระดาษอยู่นะคะ ลดละเลิกเลยค่ะ แล้วเปลี่ยนมาใช้เป็น Reward Card แทนดีกว่า อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันกับการใช้ Reward Card คือคุณสามารถรักษาฐานลูกค้าให้อยู่ใน LINE Official Account ของคุณได้ เพราะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขานึกจะบล็อกหรือว่าบอกเลิกนะคะบอกลาจากคุณไป แต้มที่เขาสะสมมาเนี่ยมันจะสูญสิ้นไปหมดเลยนะคะ เสียมูลค่าเลยทำให้เขาเนี่ยยังต้องอยู่กับคุณต่อ รับฟังข่าวสารหรือสิ่งที่คุณอยากจะ broadcast ไปหาเขาต่อนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งสิ่งที่ลี่อยากจะแนะนำให้สำหรับธุรกิจที่ขายอาหารและเครื่องดื่ม ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ฟีเจอร์ที่อยู่ใน LINE Official Account แต่เป็นอีกหนึ่ง service ที่อยู่ภายใต้ LINE for Business service นั้นมีชื่อว่า MyRestaurant by LINE นั่นเองค่ะ MyRestaurant นะคะคือบริการที่จะช่วยให้คุณสามารถเชื่อม LINE Official Account ของคุณเข้ากับ Wongnai Merchant App ค่ะ Wongnai Merchant App ก็คือเครื่องมือในการบริหารจัดการร้านอาหารนั่นเอง หากคุณเป็นสมาชิกของ Wongnai Merchant App อยู่แล้วนะ แนะนำว่าควรใช้ MyRestaurant เป็นอย่างยิ่ง เพราะมีข้อดีมากๆ ข้อดีแรกเลยนะคะ คือคุณสามารถดูรายงานยอดขายนะคะ ดูรายงานแบ่งแยกตามประเภทหรือกลุ่มต่างๆ นานาที่เกิดขึ้นใน LINE Official Account ได้ ข้อดีที่สอง คุณสามารถสร้าง Smart Menu ได้ค่ะ Smart Menu นะคะก็จะเป็นเมนูที่สามารถเอาไปตั้งไว้ตามโต๊ะนะคะ เป็น คิว อาร์ Code ให้ลูกค้าสแกน สแกนปุ๊บเขาสามารถดูเมนูอิเล็กทรอนิกส์ได้ และทันทีที่เขาสแกนนั้น คุณจะได้ผู้ติดตามบัญชี LINE Official Account เพิ่มขึ้นด้วย เป็นการเพิ่มผู้ติดตามแบบเนียนๆเลยนะคะ แล้วก็รักษาฐานลูกค้าต่อได้ด้วย และที่สำคัญคือไม่ต้องปริ้นเมนูมาอีกต่อไปแล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบอิเล็กทรอนิกส์หมดเลยนั่นเองค่ะ ข้อดีถัดมาคุณสามารถนำสิ่งเหล่านี้นะคะไปฝังไว้ใน Rich Menu ของคุณได้ค่ะ ให้ลูกค้าที่เข้ามาใน LINE Official Account สามารถกดดูได้เลยทันทีไม่ต้องออกไปจากแอปพลิเคชันเลย และข้อดีสุดท้ายใช้งานได้ฟรีเริ่มต้นทำได้ทันทีเลยนะคะ ถ้าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ MyRestaurant นะคะ สามารถติดตามได้ที่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารแยกให้ต่างหากอีกทีนึงค่ะ ความจริงแล้วยังมีฟีเจอร์อื่น ๆ อีกมากมายจาก LINE Official Account ที่จะมาช่วยตอบโจทย์ให้กับธุรกิจร้านอาหารและขายเครื่องดื่มเช่นคุณ หากคุณกำลังมองหาผู้เชี่ยวชาญที่จะมาช่วยทำแคมเปญมาช่วยจัดการ LINE Official Account ของคุณให้เติบโตมากยิ่งขึ้น สามารถติดต่อไปได้ที่ Go Online Agency Partner ของทางเราค่ะ และสำหรับธุรกิจประเภทอื่น ๆ ที่อยากรู้ว่าฟีเจอร์ของ LINE Official Account สามารถช่วยตอบโจทย์ให้ธุรกิจของคุณได้อย่างไร ติดตามได้ที่นี่เลยค่ะ